ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
งานพี่เอที่ชอบไม่ใช่ว่าเป็นการจัดงานที่แบบว่ามีนักแสดงอะไรมาเยอะนะฮะที่ชอบมากๆเลยคือเจตนารมณ์ของพี่เอที่ทราบจากพี่เอคือไม่ใช่ว่าให้พ่อค้าแม่ค้าเข้ามาขายของได้อย่างเดียวแต่คือเป็นคนที่ค้าส่งด้วย คือคนที่มาซื้อเนี่ยนอกจากว่าจะซื้อจะเอาไปใช้หรือไปรับประทานที่บ้านแล้ว สามารถซื้อแล้วไปสานต่อธุรกิจของตัวเองได้ มันก็เลยเป็นการ วางแผนที่แบบต่อยอดได้ดีมากนี่ที่แบบรู้สึกชอบมากๆของงานนี้ครับ
เราเห็นแบบ passion นั้นแรงกล้าของเขายังไงบ้างคะ
เหมือนอย่างที่พูดไปสักครู่เลยฮะคือต้องยอมว่าวงการนี้ต้องมีเจ้าแม่คนใหม่มั้งฮะ ผมว่าน่าจะเป็นเจ้าแม่วงการนี้ไปแล้วก็คือพี่เอแล้วเป็นเจ้าแม่ที่ทำความดีให้สังคมได้ด้วย
วงการอาหาร
คือเนี่ยฮะส่งต่อให้คนอื่นเนี่ยผมชอบมากๆครับ
จริงๆพี่เอสอยากมีสักเมนูไหมครับหรือว่ายังไง
อยากมีหมายถึงว่า
เมนูสักเมนูหนึ่งที่เราทำ
เออทำมาขาย
สักเมนูหนึ่ง
หรือมาออกร้านอย่างเงี้ย
แข่งกับพี่เอ
ของโปรดพี่เอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่พูดแล้วขำไม่ใช่อะไรนะ กลัวลูกค้าจะไม่ทานเพราะว่าผมเป็นคนทานอาหารที่ไม่เหมือนคนอื่น
อาทิเช่นได้ไหมคะพี่เอส
ผมทาน ผัก ไข่ข้าวเท่านั้น
เพราะว่าเราดูแล
ผัก ผมทานผักไข่ข้าวแล้วก็อาหารของผมทุกอันผมจะต้องเอามาชั่งว่าวิตามินเท่าไหร่อันนี้กี่กรัมแล้วมาคำนวณกับน้ำหนักตัวเองไปคูณสองว่าโปรตีนวันนี้เท่าไหร่คือ จะละเอียดยิบมากอันนี้คือตั้งแต่ก่อนป่วยนะฮะพอหายป่วยมาใหม่ๆเนี่ยลืมว่าตัวเองเคยเป็นแบบนั้นแต่พอมากลับมาดีขึ้นบุคลิกเป็นเหมือนเดิมซื้อเครื่องชั่งมาแบบใหม่เลยมาตวงอันนี้วิตามินมีเท่าไหร่อันนี้กี่กรัมก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะให้ทำให้ลูกค้าอาจจะต้องเมนูนึงอาจจะต้องถามว่าลูกค้าน้ำหนักเท่าไหร่อยากทานอะไรบ้างคงใช้เวลานานคืออยากทำให้ดีที่สุดถ้าจะทำนะฮะถ้าจะทำคงแบบว่าแต่ผมเคยทำร้านอาหารที่เวียดนาม
อ่า
ไม่รู้เคยทราบกันหรือเปล่า ทำร้านอาหารที่เวียดนามตอนนั้นก่อนช่วงโควิด ใช้เวลาศึกษาอยู่นานมากเพราะว่าต้องการให้มันดีที่สุดตอนนั้นแต่พอมีโควิดก็เลยแบบว่าต้องปิดไปก่อนแต่ว่าก็ตอนนั้นดีมากๆตอนนี้ที่ทำที่เวียดนามนี่ฮะ
ไม่น่าคนเวียดนามคือหุ่นดีทุกคนเลยเขาบอกว่าคนเวียดนามหุ่นดี
คนเวียดนามเขาจะอ่าใช่ครับคนเวียดนามเขาจะหุ่นดีเขาค่อนข้างทานแบบว่าไม่ได้บอกว่าเขาทานดีกว่าคนไทย อาหารของคนไทยเรามีหลายอาหารของหลายประเทศเข้ามามันจะมีหลากหลายอย่างเงี้ยฮะ
เพราะการกินเรายากมันทำให้เราใช้ชีวิตโดยทั่วไปยากไหมคะแบบไปกองเองไปอะไรเองอย่างเงี้ย
ทุกคนจะรู้ว่าผมง่ายครับเพราะว่าของ เวลาสั่งเอาของเอสเหรอก็มีผักกับโปรตีนให้เขาพอทานอะไรก็ได้ผมเป็นคนไม่เลือกรสชาติอาหาร ไม่เลือกรสชาติอาหารเลือกแค่ว่าขอให้มีโปรตีนกับผักเยอะเท่านั้นเองเนี่ยฮะอาหารจะทานง่ายแล้วไม่เลือกเมนูเองด้วย เวลาไปกองต้องแบบว่าถามพี่บอยเขาจะรู้ใช่ไหมฮะจะขอเมนูกับโปรตีนเท่านั้น
แต่เราไม่ได้บอกให้เขาแบบต้องชั่งต้องคำนวณให้
ไม่ครับไม่ไม่เลยคือเวลาไปข้างนอกก็แบบว่าไม่ได้ fix ขนาดนั้น ไม่ได้ fix ขนาดนั้นแค่แบบว่า แค่ คือเวลาไปจะสามารถใช้ชีวิตกับทานทานกับคนอื่นง่ายๆฮะน้ำก็ง่ายก็น้ำเปล่าอย่างเดียว ก็น้ำเปล่ากับนมก็ทานนมแล้วก็น้ำเปล่าไปร้านอาหารทุกวันนี้ก็ยังถามว่ามีนมขายไหมครับถ้ามีนมก็เอานมไม่มีนมก็น้ำเปล่า
อย่าง อย่างที่บ้านคนในครอบครัวจะต้องแบบเป็นอย่างนี้ไหมหรือว่าเราก็ปล่อยฟรีหมายถึงว่าคนอื่น
ตอนนี้ผมสามารถผมดีใจมากเพราะว่าเปลี่ยนนิสัยคุณแม่ได้แล้ว ไม่ครับคุณคือ เดี๋ยวคุณแม่น้อยใจแอบเห็น ว่าคุณแม่น้อยใจว่าสิ่งที่คุณแม่ซื้อมาผมไม่ทานผมดันไปสั่งเองต่างหาก อันนี้ที่เราเอานะครับว่าคุณแม่อาจจะน้อยใจเพิ่ง สามสี่วันที่ผ่านมาคุณแม่บอกว่าอันนี้แม่สั่งมาจากร้านขายดีเขาเป็นโปรตีนที่แบบเป็นเจ้าดังที่เขาคัดสรรเมนูอาหารมาเรียบร้อยคัดสรรวิตามินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแบบว่าคุณแม่ก็คงเปลี่ยนมาด้านนี้แล้วเหมือนกัน
อย่างนี้แบบว่าส่งต่อเมนูไปถึงแบบคุณภรรยาหรือคุณลูกอะไรนี้ด้วยเลยไหมคะ
อันนั้นเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วด้วยฮะเป็นคนที่แนว fix อย่างนั้นอยู่แล้วเลยทานด้วยกันได้ง่าย
ก็คือแบบว่าครอบครัวเราก็เป็นครอบครัวรักสุขภาพไปเลย
รักสุขภาพอยู่แล้วใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะตอนนี้ลูกลูกเป็นไงบ้างมีกิจกรรม เรียนรู้อะไรเพิ่มเติม
กิจกรรมก็มาเจอกันตลอดนะแต่ผมเป็นคนที่ข้อเสียของตัวเองไม่ค่อยโพสต์ ไม่ค่อยเป็นข้อ ข้อเสียตั้งแต่ก่อนเข้าวงการจนเข้าวงการแต่พออยู่ในวงการมันเลยเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ แต่พอป่วยก็เลยเป็นสิ่งที่คนอื่นไม่ค่อยกล้าบังคับเพราะรู้สึกว่าป่วยแล้วเป็นข้อดีในการที่ไม่ได้เรียกว่าเป็นข้ออ้างเพราะว่าผมจำรหัสตัวเองไม่ได้จริงๆมันก็เลยเป็นข้อดีที่ผมไม่ต้องลงของตัวเองเพราะจริงๆคือเป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นโซเชียล ไม่ชอบเล่นโซเชียลก็เลยไม่ได้โพสต์แต่ว่าแต่ตอนนี้กำลังคิดว่าจะอาจจะเปลี่ยนนิสัยตัวเองซะหน่อยเพราะว่ามันมีข้อดีที่เคยมาตระหนักได้ ผมนั่นลืมตรงนี้ว่าผมเข้าวงการบันเทิงทำไมที่เหมือนเคยเคยสัมภาษณ์ไปฮะอยากเข้าวงการบันเทิงเพราะว่าได้อยากจะตอนนี้ถ้าไปดูคลิปหลังๆแต่ละคนที่สัมภาษณ์ผมเนี่ยเรื่องธรรมะหมดเลย จะถามเกี่ยวกับเรื่องธรรมะหมดเลยธรรมะธรรมะแล้วผมเพิ่งมาลืมว่าเอ๊ะเราเข้าวงการก็เพราะธรรมะแล้วเราก็เคยแอบทำช่อง YouTube ของตัวเองใช้ เอ ไอ ผมไม่กล้าพูดสอนธรรมะเพราะกลัวบาปเพราะถ้าพูดผิด ก็เลยใช้ เอ ไอ พูดตอนตั้งแต่ยี่สิบกว่ามั้งที่ทำ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนบุคลิกใช้ให้มันเป็นประโยชน์หน่อยอุตส่าห์ตัดสินใจเข้าวงการบันเทิงว่าอยากจะทำประโยชน์ไม่ใช่เหรอทำไมกลัวจนเกินเหตุ อันนี้ที่แบบว่าของตัวเองคงจะเปลี่ยนแต่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนเมื่อไหร่นะฮะใช้เวลากี่ปีอาจจะไม่รู้เปล่าพูดเกินไปฮะคงไม่นานขนาดนั้นคงอยากจะอยากจะทำให้มันดีขึ้นแล้วก็อาจจะเล่นโซเชียลอาจจะได้โพสต์อาจจะเห็นแบบว่ากิจกรรมของกับลูกซึ่งมีเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ
หลายคนอาจจะเสียดายแบบว่าถ้าเราแบบไม่เก็บ moment ของลูกในแต่ละช่วงวัยไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เก็บทั้ง moment ของลูกแล้วก็ แล้วก็อีก moment ที่คนไม่รู้คือ ตอนนี้ผมไปช่วยงานท่านกรมวังมาเป็นปีกว่าแล้วแล้วก็ไม่โพสต์ไม่อะไรเลย ทำงานจิตอาสามายาวมากแล้วก็ ชอบแบบว่าอะไรเหมือนแบบ ไอดอลผมคือ การที่แบบในหลวงรัชกาลเก้าท่านปิดทองหลังพระ ก็เลยเป็นคนชอบทำอะไรโดยที่ไม่ไม่ออกสื่อ ล่าสุดก็เพิ่งมาไปที่พระราชวังไกลกังวลไปช่วยงานท่านมาก็ไม่ได้ ท่านไม่ได้ห้ามโพสต์รูปแต่ว่าเราไม่โพสต์ ไม่ทำอะไรเลยซึ่งถ้ารวมนี่ก็น่าจะเป็นโอ้โหสี่สิบงานแล้วมั้งครับ
แต่ว่ายุคสมัยนี้เขาแบบทำอะไรก็ต้องโพสต์กันนะแบบ
สามสิบ ใช่ใช่คนสมัยนี้ทำโพสต์คือเหมือน บุคลิกของผมพอมันป่วยฮะมันไปผสมกับ เป็นอะไรที่อธิบายยากจริงๆคือผมเหมือนที่เคยทราบว่าไม่ได้ต้องการเข้าวงการเพื่อมาเอาชื่อเสียง อันนี้จริงๆแต่
แต่อย่างน้อยสิ่งที่เราทำถ้ามันเป็นประโยชน์มันควรจะ
อันนี้แหละฮะใช่คือกำลังรู้สึกว่าแต่เราเข้าวงการมาเพื่ออยากจะทำประโยชน์ไม่ใช่หรอทำไมเราไม่ balance หน่อย เพราะผมแค่รู้สึกว่า ไม่อยากทำเพื่อได้หน้าแต่ตอนนี้ผู้มันคิดว่าแต่ถ้าสมมุติว่าวัยรุ่นคนรุ่นใหม่เขาทำแล้วเขาเห็นอันนี้ว่าเพราะผมก็มีไอดอลจากคนรุ่นก่อนผมผมดันดันลืมคิดว่าไอดอลเราเราก็เห็นเขาจากสื่อไม่ใช่หรอแล้วทำไมเราไม่เอาบุคลิกของเรากิจวัตรของเรามาให้เขารู้หน่อยอันนี้ฮะที่อันนี้ที่เพิ่งคิดได้จริงๆถ้าเมื่อก่อนผมกลัว อันนี้พูดจริงๆคือกลัวว่า ไม่ ทั้งกลัวและไม่อยากให้คนมาไม่อยากทำเพื่อเอาหน้ากลัว กลัวตัวเองไปยึดติด เอาคือผมผมกลัวผมไปยึดติด
หรือหรือว่าจริงๆเราเคยเจอเหตุการณ์อะไรที่มันทำให้เราแบบ กลัวแล้วไม่อยากทำ
มีคอมเมนต์อะไรเข้ามา
ไม่มีเลยครับเพราะไม่ได้ ไม่มีคอมเมนต์
ก็คือกลัวเอง
กลัวเอง กลัวเองคือไม่อยากทำแล้วแบบว่า คือผมกลัวมองข้ามไปถึงขนาดว่า ผมกลัวผมจะไปติดกับชื่อเสียง ผมเป็นคนชอบพูดกันว่าผมเป็นคนไม่ชอบยึดติดชื่อเสียงไม่ชอบเลยเวลาเจอใครทุกคนผมก็ผมก็คือคนคนหนึ่งมนุษย์คนหนึ่งธรรมดาผมไม่ใช่เอสกันตพงศ์ที่เป็นพระเอก ผมก็แค่คนคนหนึ่ง เจ้านายผมคือแฟนคลับ แฟนคลับผมไม่ใช่คนที่ผมจะต้องไปยิงหรือ นั่นคือคนที่ เรามีอาชีพและมีรายได้ก็เพราะว่าเจ้านายซึ่งคือแฟนคลับผมเลยเป็นคนชอบแบบว่ามองค่อนข้างกลับประมาณหนึ่งแต่ตอนนี้กำลังพยายามจะปรับให้มัน ให้คนอื่นเห็นสิ่งที่เผื่อจะเป็นแง่คิดได้บ้างให้เป็นประโยชน์
แสดงว่าหลังจากนี้เราก็จะได้เห็นมากขึ้น
หลังจากนี้ฮะกำลังงงว่าเราสนทนาเรื่องนี้กัน <laughs> เอ๊ะทำไมทำไมเราสนทนาเรื่องนี้
ไม่ก็กลับมาใช้ใช้โซเชียล
อาจจะเห็นในโซเชียลเยอะขึ้นแล้ว
คงจะมาใช่ครับคิดว่าน่าจะทำอย่างนั้นฮะให้มากขึ้น
แต่พูดปีไหน
อะไรนะฮะ
แต่พูดปีไหน
น่าจะเร็วๆคิดว่าน่าจะเร็วนี้เพราะว่าจะมีอีกโปรเจกต์หนึ่งอ๋อแต่โปรเจกต์นี้เขายังไม่ได้ให้พูด
เดี๋ยวรอ
น่าจะเร็วๆนี้ น่าจะเร็วๆนี้แต่ว่าเอามีละครแล้วกันฮะอ๋อละคร ละครเรื่อง คุณแม่แก้ขัดอันนี้ผมที่พูดไม่ได้พูดโปรโมทนะฮะพูดอยากให้ทุกคน งงเหมือนผม ละครเรื่องนี้ถ่ายไว้ไม่จบ ถ่ายไว้ก่อนผมป่วยก่อนเข้าโรงพยาบาลเมื่อ
จบใช่ไหมคะ
ถ่ายยังไม่จบ และที่ผมงงกว่านั้นคือผมรับบทเป็นคุณหมอ และรับบทเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจ แต่คุณหมอมาป่วยโรคหัวใจซะเองแล้วคุณหมอในเรื่องคุณหมอชื่อนายแพทย์ปาฏิหาริย์ก็เลยเออนายแพทย์ปาฏิหาริย์ก็รอดเนอะมาป่วยโรคหัวใจก็นี่เดี๋ยวกำลังจะ on air ที่ช่องเจ็ดแล้วเนี่ยครับประมาณวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะฮะที่จะ on air แต่ว่าจะมีมาตัดของน้องอีกคนมาเล่นต่อผม on น่าจะห้าตอนหรือกี่ตอนผมจำไม่ได้จริงๆ ใช่ฮะ
ก็ฝากแฟนๆเลย
ก็ฝากเลยนะครับผมได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ